ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี เนี่ยนะคะก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขามีการดูเหมือนกันก็คือสภาพัฒน์นั่นเองล่าสุดมีการออกมาเปิดเผยนะว่าพอใจนะคะผลของ จี ดี พี ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะที่ขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดสาม ผลจากเรื่องของการบริโภคแล้วก็การลงทุนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ จี ดี พี ของไทยปีนี้เนี่ยนะคะโตตามเป้าได้ที่สภาพัฒน์วางไว้ก็คือ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงยืนยันว่ายังไม่เกิดภาวะเงินฝืดนะคะประเทศไทยแม้ว่าจะมีภาวะเงินเฟ้อติดลบอยู่ก็ตามค่ะ คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกว่าผลิตภัณฑ์รวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี เนี่ยนะคะไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่ขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดสาม ถือว่าปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังที่เริ่มจะดีขึ้นหลังจากชะลอตัวลงมามากนะในช่วงครึ่งปีแรกโดยมีปัจจัยสนับสนุนจากเรื่องของการส่งออกการบริโภคการลงทุนของภาคเอกชนการเบิกจ่ายของภาครัฐก็เลยส่งผลให้เศรษฐกิจไทยทั้งปีที่แล้วนะคะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ส่วนปีนี้นะคะสภาพัฒน์เนี่ยคาดการณ์ จี ดี พี เอาไว้ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีแรงส่งจากภาคส่งออกที่จะโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วที่ติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะฟื้นตัวช้าๆนะตามเศรษฐกิจโลกตามการฟื้นตัวของการลงทุนจากภาคเอกชนแล้วก็การท่องเที่ยวรวมไปถึงการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณโครงการลงทุนของภาครัฐและก็การลดลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกคาดว่าราคาน้ำมันตลาดโลกทั้งปีนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ขณะเดียวกันก็มีปัจจัยเสี่ยงนะคะก็คือเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่ยังอยู่ระดับต่ำเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวไม่แน่นอนเงินบาทก็ยังแข็งค่ามากกว่าเงินประเทศอื่นในภูมิภาคด้วยนะคะแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มลดลงเรื่องนี้ก็อาจจะกระทบอัตราดอกเบี้ยแท้จริงให้มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นซึ่งผู้ที่กำกับนโยบายการเงินนะคะก็ต้องดูแลละค่ะให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับเหมาะสมเอื้อต่อการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจรวมถึงต้องเฝ้าระวังภาวะเงินฝืดด้วยนะคะ ว่าจากการพิจารณาปัจจัยแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าการขยายตัวทางเศรษฐกิจการเติบโตของรายได้ทั้งหมดเหล่านี้ยังไม่น่ากังวลค่ะมีเสียงจากอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ค่ะ
ถ้าหากพูดถึงภาวะเงินฝืดนั้นเนี่ยอาจจะต้องทั้งสองตัวต้องพูด เวลาเทียบ ว่า inflation มันติดลบ ถามว่าติดลบแต่ว่าตัวเศรษฐกิจนั้นมันขยายตัวไหมนะครับต้องดูทั้งสองตัวนะครับ เงินฝืดนั้นอาจจะมาจากเงินเนี่ยไม่มีอยู่ในระบบนะครับ ไม่มีตังค์ใช้จ่ายแต่ถ้าหากดูตัวเลขแล้วเนี่ย ระดับของ จี ดี พี เราก็ยังขยายตัวระดับรายได้เราก็ยังขยายตัวนะครับ ก็เพียงแต่ว่า ตัวระดับราคาสินค้าเนี่ยมันต่ำเกินไปมันอาจจะต่ำเกินไปตรงนี้นะครับ
ซึ่งสภาพัฒน์นะคะเสนอแนะภาครัฐให้ความสำคัญเรื่องการค้าชายแดนด้วยโดยเฉพาะการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ต้องดูแลให้การเติบโตด้านการค้าสอดรับกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี รวมถึงเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณลงทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นวันแรกของโมบายธงฟ้านะคะสินค้าราคาประหยัดที่จะออกมาเป็นคาราวานเลยนะคะไปทั่วกรุงเทพเลยทีเดียววันนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็เลยมีการปล่อยขบวนโมบายธงฟ้าเคลื่อนที่นะคะโดยคาดหวังว่าจะ ช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนได้กว่า สามสิบ ล้านบาทนะคะตลอดระยะเวลาโครงการที่จะจัดให้มีโมบายธงฟ้าประมาณเดือนครึ่งนี่แหละค่ะโดยจะมีการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดครอบคลุม ห้าสิบ เขตทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานปล่อยขบวนรถธงฟ้าสู่ชุมชนหรือว่าโมบายยูนิตหนึ่งร้อยคันนะคะที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจก็จะกระจายกันไป เจ็ดร้อยห้าสิบ แห่งนะคะครอบคลุม ห้าสิบ เขตในกรุงเทพเริ่มวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมแล้วก็จะมีการประเมินผลด้วยนะคะหลังจากดำเนินการครบ สอง สัปดาห์ถ้ามีการตอบรับที่ดีก็จะขยายโครงการออกไปอีกเบื้องต้นก็คาดว่าคาราวานธงฟ้าเนี่ยนะคะธงฟ้าเคลื่อนที่ครั้งนี้เนี่ยจะเข้าถึงประชาชนประมาณ สามแสน คนช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน สามสิบ ล้านบาทส่วนโครงการในต่างจังหวัดนะคะก็มีโครงการธงฟ้าเดิมที่กรมการค้าภายในดำเนินการอยู่แล้วนะคะ โดยปีนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์มีแผนจะทำโครงการธงฟ้าให้ได้ หนึ่งพัน ครั้งค่ะมีเสียงคำชี้แจงเรื่องนี้จากพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญาค่ะ
วันนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานครนะครับในการที่ได้กำหนดพื้นที่นะครับแต่ละเขตนะครับวันนี้ก็ มีเริ่มด้วยห้าสิบเขตนะครับก็แบ่งเป็น ส่วนๆออกไปนะครับก็มีทางเขตก็จะกำหนดพื้นที่ไปนะครับนอกจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปยังจุดพื้นที่ทั้งหมดโครงการเราเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆตลอดจนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนานะครับ เราประเมินแล้วนะครับว่า เรื่องของการทำธงฟ้าเคลื่อนที่นี้จะช่วยเหลือประชาชนได้นะครับอย่างน้อยก็จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่จะไปซื้อ สินค้านะครับตามที่กำหนดไว้ตามจุดต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ไม่น้อยกว่าสามสิบล้านในเฉพาะกรุงเทพมหานครนี้เท่านั้นครับลดลดรายจ่ายของประชาชนลงได้ครับ
ส่วนสินค้าที่จำหน่ายในโครงการธงฟ้าเคลื่อนที่นะคะก็จะเน้นไปพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนี่แหละค่ะที่จำเป็นต่อการครองชีพอย่างเช่นไข่ไก่เบอร์สองแผงสามสิบฟองนะคะก็ราคาหกสิบห้าบาทจากราคาตลาดเนี่ยแผงละเก้าสิบบาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสิบแปดบาทน้ำมันพืชกว่าหนึ่งลิตรนะคะราคาสามสิบสี่บาทข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมจำหน่ายราคาหกสิบแปดบาทค่ะ กรมการค้าภายในนะคะก็รายงานผลดำเนินการโครงการธงฟ้าราคาประหยัดทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะจนถึงปัจจุบันก็บอกว่าจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดไปแล้วเนี่ย หนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ลดค่าครองชีพให้ประชาชนได้ หกร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ประชาชนได้รับประโยชน์ ห้าล้านหกแสนคนทั่วประเทศค่ะ